สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tama แล้วก็ตัวของคอนเทนต์ Paradox อีกเช่นเคยนะครับ Paradox รอบนี้มัน AFK ไม่ได้นะครับผมก็พยายาม AFK มาแล้วสักพักหนึ่งนะครับผมก็คะแนนมันจะได้อยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย แต่มันก็ไม่ผ่านอยู่ดีเลยนะครับผมผมก็เลยจะต้องมาทำไกด์ให้ทุกคนดูนะครับผมว่าผมผ่าน Paradox ยังไงคล้ายๆกับว่าเป็นการแชร์ trick นั่นแหละครับทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีตัวของทีมไฟไฟนะครับผม basic เหมือนเดิมเลยแล้วก็จะเป็นทีมล่างนะครับผมผมก็จะใช้เป็นตัวของทีมโยมิเป็นหลักนะครับเรื่องของไอตัวของ buff ตรงนี้นะครับผมเคยใช้เป็นตัวของโยมินะครับผมในทีมล่างเนี่ยเป็นตัวของอันนี้ไปแล้วนะครับเลิกเรียนแล้วอย่าเพิ่งไปนะครับผมมันจะทำให้ตัวของ damage การโจมตีปกติและ damage skill ต่อสู้เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถามว่ามันช่วยเยอะไหมในขณะที่ไอตัวนี้มันไม่รับ damage จากการล้มอ่ะ มันเลยทำ damage ค่อนข้างยากครับ อ่าแล้วพอผมลองเล่นพักเบรกนะครับผมมันทำให้ตัวของ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับเราก็แค่ต้อง spam ulti ใส่มันตอนมันล้มแค่นั้นเองนะครับไอตัวปัญหาก็คือตัวข้างล่างตรงนี้เลยส่วนทีมห้องบนไฟไฟนะครับแน่นอนนะครับผมใช้เป็นตัวของทีมนี้อยู่แล้วนะครับผม ไฟไฟฟรีเวอร์นะครับผมจนกว่าจะถึง patch หน้านะครับเธอก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับให้เหมือนเดิมครับเบรกครับผมให้มันล้มแล้วก็เราปล่อย AFK ได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าทีมของเราเนี่ยข้างบนแน่นนะครับของไฟไฟของผมเนี่ยจะทำเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึงประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วนทีมห้องล่างอ่ะเราทำแค่ประมาณแต้มข้างหลังอ่ะ สามพันสองร้อย สามพันสี่ร้อย หรือประมาณ สามพันสามร้อย ก็พอเลยนะครับเดี๋ยวผมลองข้ามห้องแรกไปแล้วก็ให้ดูตัวของห้องตัวของไฟไฟเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยไปกันเลยก็จะเหมือนเดิมครับมันจะน่าเบื่อหน่อยนะครับผมในช่วงแรกนะครับเยอะเออเทคนิคไปครับแล้วก็จะสแปมสู้ไปคือถ้าเกิดว่าเราคุมห้องบนดีอะครับมันจะไม่ได้มีปัญหาเลยนะเอาตรงๆนะครับเกลเกอร์หรืออะไรพวกเนี้ยผมผม AFK ไป สองสาม รอบนะครับผมมันจะมีอาจจะมีพลาดบ้างในช่วงที่ว่าตัวของบางครั้งเนี่ยเกลเกอร์ heal ไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะครับโดยรวมก็คือยังเล่นได้ปกติดีนะครับผมไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับผมมันก็จะเล่นผ่านฉลุยนะครับคือเผลอๆผมปล่อย bot อะ bot ยังเล่นดีกว่าผมเลยในบางครั้งนะครับผมแต่เรื่องการตัดสินใจบางครั้งอะมันก็แบบอาจจะแบบเหวอไปหน่อยนะครับผมอันเนี้ยผมมองว่าตัวปัญหาในตอนช่วงแรกๆนะครับจะเป็นจาผาดนะครับเกบุตเกบุตแกเบอร์สนะครับผมถ้าเกิดว่าปล่อยให้เกผาดได้เสกโล่ออกมาเนี่ยตัวของโคโคเรียนะจะอึดมากครับผมมันจะกิน turn ไปประมาณ สองสาม cycle นะครับกว่าเราจะล้มโล่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเล็งเป็นอย่างแรกนะครับในทีมเรานะก็จะเป็นตัวของจาผาดนะครับผมกับตัวของเสาโคโคเรียรองลงมานะครับถ้าเกิดว่าเสาโคโคเรียล้มเนี่ยก็จะมีการแปะจุดอ่อนเพิ่มมาที่ตัวโคโคเรียนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัวไฟไฟเนี่ยนะมันจะบังคับตัวของหลอดด้านบนเนี่ยให้เป็นตัวไฟอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมขาวนะฮะตอนนี้เราก็ปล่อยเบลอไปครับโอเค buff นี้พอเราเสกขึ้นมาแล้วปุ๊บเราจะไม่ได้ใช้แต้มนะครับเอ้าอ๋ออันนั้นเป็นตัวของไอ้นั่นนะครับผมเข้าใจผิดนะครับขออภัย ไอ้ตัวของอันเนี้ยมันก็จะใช้แต้มนะครับเอ้ยไม่ได้ใช้แต้มนะครับพอมันล้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้แต้มขึ้นมานะครับโอ้ยผมพูดวนทำไมเนี่ยขออภัยนะครับอันนี้ก็น่าจะตัดแหละอ่าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับพอเราปล่อยบอทปุ๊บมันก็จะเล็งไปตัวเกแพดเป็นคนแรกนะครับเพราะว่าอะไร เกียร์ผ่านมันน่ารำคาญนะครับหรือไม่ตัวของระบบก็เซตไว้แล้วนะครับผมว่าเกียร์ผ่านเป็นตัวเสกโล่อะไรประมาณนี้ก็เลยต้องจัดการนะครับประมาณนั้นซ่อนหินครับมันก็จะไม่มีอะไรละปล่อยเบลอครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคุมหรืออะไรเงี้ยกิวบางครั้งนะครับมันก็น่าเสียดายเราไม่ได้ไปคุมนะครับเสกเสามาสี่เสานะตัวละครเราก็จะโฟกัสโคโคเรียเป็นหลักนะแล้วก็จะตีเป็นตัวของนางนะครับที่ไม่ได้สนรอบข้างเลยนะครับจะไม่มีแปดจุดอ่อนให้หรอกครับยกเว้นว่าไฟไฟจะไปตีนะครับจะมีแปดจุดอ่อนให้ทันทีเป็นเป็นเรื่องวิเศษจริงๆเนี่ยไฟไฟก็จะเล็งโคโคเรียเป็นหลักนะครับแล้วก็กระตีบเสานะครับไปด้วยจะเป็นประมาณนี้แล้วก็วนไปครับคือพอเราไปสแปมตัวตีโคโคเรียตรงกลางแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปโฟกัสเสาอะคือจริงๆอะโคโคเรียเสกเสามาตลอดอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเสาระเบิดไปใช่ไหมพอเราโฟกัสโคโคเรียปุ๊บแล้วตัวของไฟไฟเนี่ยตีหมู่ปุ๊บมันก็จะมีการลิงตัวของเสาข้างๆไปด้วยนะครับและตัวของอ่ะเนี่ย เอ็ม ซี ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่เสื้อ เอช พี อะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหานะครับผมใช้ เอ็ม ซี เนี่ยผมไม่ได้ใส่เสื้อ เอช พี มีโอกาสตุยสูงมากครับแต่พอเนี้ยอันนี้ผมใส่เสื้อ เอช พี อยู่นะเพราะว่าอันนี้ผมเอาไปเล่นเป็นตัว damage นะครับมันจะมีปัญหามากครับแต่เกลเกอร์ก็จะ heal อยู่อะไรประมาณนี้อ่าเนี่ยดึง turn ขึ้นมาละเกลเกอร์ก็จะลิงเป็นตัวของการ heal เป็นหลักนะครับล้มไปเนี่ยพอเราไม่ได้คุมมันก็จะประมาณนี้นะครับถ้าไม่ใส่เสื้อ เอช พี นะครับคือเอ่อตัวของ Paradox ในรอบนี้ถ้าเกิดว่า เอช พี ไม่ถึงก็ลำบากมากเลยนะครับบางตัวอย่างเช่นตัวตัวของ เอ็ม ซี เลยจริงๆอ่ะหลักๆมันมีปัญหาที่ เอ็ม ซี ถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี ใครไม่อึดก็คือจบนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับแต้มห้องแรกนะครับไม่รู้ไม่รู้ผมจะตัดดีไหมนะมันไม่ถึงแปดนาทีก็ขออนุญาตคนดูนะครับอาจจะไม่ตัดเพราะผมพูดบรรยายไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับสิ้นสุดการท้าทายนะครับผมก็ห้องแรกอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไปในช่วงที่สองครับช่วงที่สองคือช่วงที่เราต้องคุมนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบหวังสบายปล่อย AFK ก็ได้เหมือนกันแต่ผมบอกตรงนะแต้มมันก็อยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย อะไรประมาณนั้นแหละแต่พอเราคุมเองปุ๊บอะบอทมันจะไม่ไม่ลงครับเราก็จะได้คุมนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเปิดด้วยตัวของคาก้าหรือจะเป็นตัวของเปล่าแล้วแต่เลยครับผมจะเปิดด้วยตัวของโยมีนะ
แล้วมึงจะบอกกูทำไมวะ
ไม่รู้ว่าไหนเปิดดีกว่านะครับไม่รู้ว่าไหนได้ stack ดีกว่าแต่ส่วนใหญ่ผมเปิดด้วยโยมีนะครับอันนี้เป็น เหตุผลที่ผมต้องพูดจริงๆนะว่าทำไมถึงเอาเป็นตัวของเปล่ากับตัวของหลิงชามานะครับถ้าเลยคือหนึ่งเนี่ย skill นางเนี่ยสแปมออกตลอดนะครับถ้าเกิดว่าถึง turn ก็ตายอาราปาก็ตายใจโดนหมูด้วยนะครับประเด็นอะแล้วก็คาฟก้าครับคาฟก้าตีหมูแล้วโยมิเนี่ยผมให้ skill ไปเลยครับ ให้ตีหมูไปก่อนเพราะว่าเก็บ ulti ไปยังไงก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะฉะนั้นยัดยัดไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็พยายามเล็งตัวตีตัวข้างๆประมาณนี้นี่มามันก็จะสแปมเรื่อยๆครับเราเน้นลดตัวของเกจบนหัวของมันให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับแล้วเราก็จะใช้ตัวของ ulti เนี่ยในการถล่มตอนมันล้มนะครับประมาณนี้คือผมไม่รู้อธิบายงงไหมนะสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ฟังมันทุนถึงตอนนี้ spam skill อ่าพอล้มปุ๊บเนี่ยจังหวะนั้นแหละเราค่อยใช้ตัวของ ulti ทุกตัวละครที่เป็น damage หลักของพวกเรานะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราทำ damage ใน phase ของตรงนี้มันก็จะไม่ได้อะไรครับก็จะไม่ล้มไม่ไม่ตึงไม่อือไม่อือนะ damage มันลดไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองคุณต้องสแปมตอนล้มอย่างเดียวเลยครับนั่นแหละครับเหตุผลที่ผมเลือก buff ตอนล้มมาตอนล้มเนี่ยมันจะทำ damage ได้ดีกว่า buff ตัวของ skill ธาตุเพิ่ม damage นะครับอันนั้นมันทำ damage ได้ดีก็จริงไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill หรือ damage ธาตุหรืออะไรพวกนี้เลยพอมันเป็นอัน ulti อ่ะมันดีกว่านะครับจากที่เล่นมานะครับความรู้สึกส่วนตัวทำได้อะไรก็มาแชร์กันได้นะครับก่อนละกัน ตึงเนี่ยอันนี้ผมเล็งตัว เล็งสักตัวให้ล้ม ทีนี้เราเล็งแค่ตัวหนึ่งให้ล้มพอ นี่เก็บปุ๊บ ยัดยัด ulti ไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ในเนี่ยมันจะมี buff ไอ้ buff อันนู้นอ่ะมันไม่ใช่ มันจะไม่ใช้ตัวของแต้ม skill ส่วนอันนี้มันจะใช้แต้ม skill นะครับ นี่โยมิผมก็ stat ก็ดูท้ายวิดีโอเหมือนเดิมครับ ก็ปาดไปประมาณสิบเอ็ดแสนหนึ่งป่ะ หรือสิบเอ็ดล้านอันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เลือดมันเยอะมากนะครับ ผมถึงเลือกคาฟก้าไม่เลือกแบ็กสวอนในการตีของแบ็กสวอนอ่ะ อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมว่าแบ็กสวอนเนี่ยมันตี stack เยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นการตีหรือว่าการ skill ท่าหรือว่าจะเป็นการ ulti นะครับ stack ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามองเรื่อง damage นะครับกราฟก้าดีกว่าเป็นไหนๆเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า ulti คาฟก้าก็ถ้าเกิดว่าทำมัน stack มาดีอ่ะก็สูงครับ ไม่เยอะเลยเนาะรู้ป่ะเราอยู่ภายในนี้นะ ulti คาฟก้าไปครับ damage ดึง dot ออกมา ปึ้งสองแสนครับ คือ damage ไม่แย่เลยครับผมเลยพยายามเลือกคาฟก้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าทันครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านผมขออภัยนะ แต่ผมผมใช้วิธีนี้เล่นนี่แหละ ผมถึงผ่านมาได้นะครับ ทุกคน เออจื๊บ อะจื๊บไม่รอดอยู่ดีเนี่ยผมก็จะพยายาม spam ulti หรืออะไรไป อ่าไม่ว่าตัวของเกจจะไม่ลดก็ตามนะครับ มันจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นสแปมไปเลยดีกว่า อ๋อมันมันไม่ได้ตีแรงเยอะนะ ตามความรู้สึกผมอะแต่มันแต่มันก็แบบไม่ได้เบาอะคุณ get ปะ มันไม่ได้แรงแต่มันก็ไม่ได้เบา เพราะฉะนั้นก็หลิงชานะครับทำฮิวดีๆนะครับทุก เอ่อ ตัวข้างไปเลยไหมตัวข้างไปเลย จึง เอ้า ผมพลาดว่ะ จริงๆเก็บ skill หลิงชาไว้ดีกว่านะครับ จึงจึง จึงเนี่ยโยมิตอน ulti จึงถ้าเป็นคาฟก้ายังไงก็ไม่รอดครับเนี่ยดึง dot ออกมาแต่โอ้เรียบร้อยกวนตีไปดีกว่านะครับ เสียเวลา จริงอ่ะคนเก็บไว้ดีกว่านะฮะแต่ผมไม่อยากเสียเวลาแล้วไงผมปาดไปเลย มันก็จะฟื้นมันก็จะฟื้น เนี่ยจริงๆเก็บ ulti ไว้ใช้ตอนตัวของมอนฟื้นดีกว่านะครับ กระต่ายฮิว คือไม่มีกระต่ายเนี่ยเล่นยากมากเลยนะครับใครไม่ได้เก็บกระต่ายเนี่ยผมเอ้ยใครไม่ได้เก็บหลิงชาเนี่ยผมเสียดายด้วยจริงๆครับ แม่งโคตรอวยเลยเยอะจะไม่ได้เป็นมีปัญหานะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นระดับธรรมดาทั่วไปแบบผมอะมันจะมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่ง มัน AFK ไม่ได้อะมันน่าหงุดหงิดนะตรงๆป้า stat มาดีแต่ AFK ไม่ได้อะ ปึ๊บ จึง จึง โอเคตอนนี้เราก็ทำหน้าที่ไอ้นี่ไปนะครับให้มอนล้ม เจออีกหนึ่ง stack ครับกล้ายิงล้มล้มแบบนี้นับไหมผมไม่มั่นใจว่าล้มแบบนี้นับไหมนะครับ อ่าเข้าอยู่แหละนับอยู่สี่แสนหกนะครับไปเลยครับมันเสียดายเก็บไว้นะครับ ulti โยมิ กดใช้ไปเลยนะครับอ่ะเราทวนอีกครั้งนะครับ พยายามทำให้มอนล้มครับ คือ <laughs> ก็ก็คือเล็งไอตัวข้างๆอะแหละเนี่ยตัวขวาตัวซ้ายอะไรเงี้ยหรือไอตัวห้า stack อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็เล็งตัวกลางไม่หลักครับ แล้วก็ผมผมมองนะใช้พยายามใช้ skill หลิงชาดีกว่านะครับอย่าไปใช้ไปตรง skill เปล่าเลยเปล่าเนี่ยเก็บไว้ใช้ลดต้านทานตอนมอนมันล้มอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ พยายามใช้ skill หลิงชาครับเพราะ skill หลิงชาเนี่ยโดนทุกคนเลย จุ๊บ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 ตีใครดีเอามึงก่อนเลยแล้วกัน แค่รู้อีกตัวหนึ่งก็จะได้นี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเก็บ ulti ตัวของคาก้าไว้นะผมจะไม่ใช้นะครับเออ เออถึงถึงกูไม่ใช้มึงก็ไม่ให้ใช้ครับครับผมครับเออเหรอเออเหรอครับผมครับ เนี่ยมันก็จะล้มแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะยัดทุกอย่างเลยนะครับ ได้ stack มาหนึ่ง stack โยมิปึ๊บเวลารถตามไป ฉึง ฉึง ฉึงอ่ะขับก้า ulti เดี๋ยวผมจะอีเปล่าก่อนนะครับตัวไหน stack เยอะสุดสี่เหรอยึบ แล้วผม ulti โยมินะครับจริงๆควร ulti คาก้าก่อนนะครับแต่ผม แบบนี้น่าจะ damage ดูดีกว่านะครับ ใครเรียนยังไงตามความรู้สึกก็มาว่ากันได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไป ulti โยมิก่อนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะได้ stack ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าโชคดีก็น่าจะจบใน phase นี้เลยนะครับ แล้วก็ตายก็ไป อู้เสียดายผมใส่สร้อยฟื้นฟูเปล่าไหม ถึงมันจะฟื้นเร็วมันจะฟื้นเร็ว มันจะฟื้นเร็วไม่ทันหรอกคุณนะครับ ภายในรอบนี้ไม่น่าทันครับ เฮ้ยหรือทันวะ เราต้องตีหลิงชานะครับแล้วก็แปะดอทคาก้า ติด <laughs> แต่มาแต่ไม่เป็นไรยังไงมันก็รอดอยู่ละ เป่าพุ่งแล้วกันตีไปเลยครับไม่ต้องสนแล้วนะครับอันนี้คืออย่างที่เหมือนในเฟสแรกมันจะดีจาวูประมาณนี้ครับ คือมอนมันจะเลือดเหลืออยู่ตึงหนึ่ง อันที่แล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ก็จะเหลืออยู่นิดนึง มันมันก็จะเลือดเหลือตึงหนึ่งอันนี้เราไม่ต้องไปแคร์แล้วก็ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับว่าเอ้ยทำตอนล้มดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ พยายามตีไปเลยนะครับถึงไม่ล้มก็ตีไปเลยนะครับ damage เราเชื่อมั่นใน damage โยมิครับถ้าเกิดว่าเราปั้นโยมิดีแล้ว คือเอาตรงๆอะอีเวนต์ Paradox มันเป็นอีเวนต์วัดตัวเหมือนกันนะ วัดตัว meta ตอนนั้นว่าคุณเปิดไหมว่าตัว meta ที่คุณมีอยู่ว่าคุณทำของดีไหมด้วยนะครับ ถ้าทำของดีอีเวนต์เกมนี้ผมมองว่าไม่ยากมากนะครับ แต่พอทำมาไม่บีไม่ดีปุ๊บเลยเล่นยากเลยอะมันไม่ค่อยปานีกับมือใหม่เท่าไหร่ในอีเวนต์ end game อะไรพวกนี้ครับ เข้าใจได้เพราะว่าเออมันขึ้นชื่อว่าอีเวนต์ end game อะเนาะ อ่าลงมา แต้ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับตอนนี้อยู่ซี่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มั้ง เดี๋ยวผมจะรอให้ไดโนเสาร์ล้มนะครับ อ๋อแล้วหลิงชามีติดไฟด้วยเลยด้วยนะครับมันทำให้อ่าเนี่ยพอ ulti ปุ๊บติดไฟปุ๊บโยมิก็จะได้เปรียบนะครับ ล้มแล้วปุ๊บ ulti ไปชึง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 ส่งเซนไอ้สี่เซนหู จบแล้วครับ ดูแต้มรวมนะครับเท่าไหร่ หกห้าเก้าสี่นิดเดียว นะครับผมใกล้เคียงนะครับ ผมนั่งผมนั่งรีอยู่ประมาณ สี่ห้า วันกว่าจะถึงได้ stat ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ผ่านก็อย่าตกใจนะครับพยายามเล่นไปเรื่อยๆครับ รอบที่แล้วผมได้ สามพันสองร้อย ใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะเออ stat ด้วยอะไรด้วยนะครับประมาณนี้แล้วเราก็มาเริ่มอธิบายที่ทีมไฟไฟกันก่อนเลยนะครับผมก็ไฟไฟก็ stat เดิมๆครับทำความเร็วหนึ่งห้าห้าไว้นะครับผมแล้วพยายามให้ปลีกเนี่ยอยู่ในประมาณสองร้อยยี่สิบนะฮะ และควรผมใช้เป็นประจำตัวนะครับใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นตัวของอันอื่นหรือเป็นหน้าแซมใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ trait ผมก็ครบนะครับ เพราะว่าไฟไฟเนี่ยมันต้องเน้นจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตรงดอกไม้ขนนก เสื้อ เอ ที เค นะครับรองเท้าเร็วนะครับหรือ เอ ที เค ถ้าเกิดว่าทำความเร็วถึง เอ ที เค ครับลูกแก้ว เอ ที เค สร้อยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้างเร็วหกนะครับเอดรอนไม่มีนะครับมีแค่ประจำตัวแค่นั้นนะครับสำหรับสุดที่รักของเรานะครับ ล้วนเหมยก็ ประมาณนี้ ทำลายล้างสองร้อยสี่ใช้เป็นตัวของ Memory of the Past ประมาณนี้ trait เป็นตัว sup ที่เอ่อไอ้นี่ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ ความเร็ว เอช พี เร็วนะครับเสื้อ def นะครับเอาอึดนะครับรองเท้าเร็วนะครับเสื้อ เอช พี นะครับเอาอึดเหมือนเดิมนะครับพยายามทำให้อึดเอาไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ เอ็ม ซี จิตภาพนะครับหนึ่งสี่แปดเร็วนะครับ เอช พี น้อยมากๆนะครับไม่ควรจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ด้วยซ้ำนะครับผมถือเป็นตัวของรวมเหมยนะครับหรือใครใช้เป็นตัวอันอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่พอมีรวมเหมยปุ๊บผมสลับใช้นะครับผมกับตรงรวมเหมยนะครับ <coughs> ดอกไม้นะครับ เสื้อ จริงๆควรเปลี่ยนเป็น เอช พี นะครับ เพื่อที่จะเอาให้อึดที่สุดเท่าที่จะยืนได้นะครับ damage มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นละ เราไปเอาให้ยืนให้ได้ดีกว่าจิตภาพนะครับใส่เป็น เอ ที เค หรือ เอช พี หรือ Def ก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยผม เหลือไงจิตภาพไงมันก็ไม่ได้ไอส่งผลอะไรเยอะผมก็เลยใส่เป็นจิตภาพนะครับแล้วก็ F ทำลายล้างครับแกลเลเกอร์ทำไมถึงใส่เป็นแกลเลเกอร์แทนหลิงชานะครับผมเอ่อหลิงชาจะเป็นต้องอยู่ข้างล่างจริงครับไม่งั้นยากครับผมแล้วทำไมถึงใส่เป็นเกลเลเกอร์เกลเลเกอร์จะมีตัวของ trait ที่ทำให้ตัวของสถานะมาไม้เนี่ยทำให้เป้าหมายได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง damage มันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับมาเป็นสาเหตุที่ทำให้หลักๆไฟไฟเนี่ย AFK ห้องบนได้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเอาเกลเลเกอร์มาเล่นนะครับ ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครมีเกลเลเกอร์ อี หก นะครับ F ประสิทธิภาพทำลายจุดอ่อนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันเลยเป็นตัวที่แบบเป็นสี่ดาวที่โกงมากๆนะครับในเกมนี้นะครับ ใส่เหมือนเดิมครับเซตนี้ เสื้อปริมาณการรักษาหรือ เอช พี ก็ได้นะครับแต่ปริมาณการรักษาจะแนะนำมากกว่านะครับเฮ้ยเอาไม่เต็มเลยเหรอ <gasps> อุจบาร์ def ครับ def นะครับฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเพื่อที่จะเอา ulti ให้บ่อยขึ้นนะครับประมาณนี้สำหรับทีมแรกนะครับ ต่อไปมาอธิบายที่ทีมตัวของทีมห้องล่างนะครับหลิงชาเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว basic เลยนะ ผมไม่มีประจำตัวนะครับผมใช้ตัวของหน้าตัวของ post off นะครับผม เพื่อที่จะเอา ulti เนี่ยให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ trait ก็อัพพยายามให้ครบนะครับเพราะว่ามันต้องพึ่งความเร็วนะครับ เนี่ยผมไม่มีตัวของประจำตัวนะครับพยายามเน้น เอ พี เอฟเฟกต์ทำลายล้างกับความเร็วเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เสื้อใส่ตรงปริมาณรักษานะครับหรือจะใส่เป็น เอ ที เค หรือ เอช พี ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าฮิวแรงอยู่แล้วนะครับ เอ ที เค นะครับ หรือไม่ก็ เอช พี แล้วก็สร้อยฟื้นฟูพลังงานครับ เพื่อ ulti บ่อย ก็อย่างที่บอกนะครับ ดิชาจำเป็นมากๆนะครับ เพื่อที่จะทำลายจุดอ่อนนะครับ เนี่ย สี่แปด นะครับ ผม สองหนึ่งหก นะครับ บวกกับ relic อีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับ ulti เอ่อ <laughs> เนี่ยผมใช้บัตรบัตรเดสโทรี่นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ อันนี้มันให้ cri สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมันทำให้ damage เพิ่มขึ้นแก่ศัตรูที่โดนลด def หรือลดความเร็ว สี่สิบสองเปอร์นะครับ มันทำ damage ได้สูงมากๆนะครับ แต่เงื่อนไขมันก็น่ะ มันต้องทำให้ตัวของครบนะครับ trait ก็ผมก็ค่อนข้างครบนะครับ เซตก็จะใช้เป็นตัวเซตนี้นะครับ อีความเร็วผมไม่เน้นมากนะครับ ผมเน้นเอา damage แบบสะใจไปเลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปด้วยสร้อย เอ ที เค นะครับ เอ่อ <laughs> อันนี้ยากแล้ว เพราะตัวของคาฟก้าผมอะมีตัวมันจำตัวของบางชิ้นอะบางคนอาจจะไปไม่ถึงนะครับ เรามันแบบสายฟรีที่แบบไม่ได้ไปสุ่ม light cone เลยสุ่มแต่ตัวอะไรเงี้ยมันเลยยากครับผมเนี่ย แต่ไฟเอ่อตัวของคาฟก้าผมไม่ได้อะไรเยอะนะ ถามว่าทำไมผมทำความเร็วหนึ่งสองสองนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าประจำตัวเนี่ยมันให้ความเร็วมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันจะบวกกับสิบเอ่อตรงนี้เป็นหนึ่งสามหกพอดีนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ทำความเร็วเยอะไปกว่านั้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เปล่าครับเป็นตัว sup ครับ อันนี้ light สำคัญนะครับ light cone ตัวของอันเนี้ยหลังอันเนี้ยลูก้าสำคัญนะครับ เพราะมันลด def ได้เยอะนะครับ เอช พี ก็ยัด เอช พี ให้ยืนได้นานที่สุดนะครับ แล้วผมก็ใส่สีเร็วครับ อย่างที่ทุกคนเห็น เอช พี นะครับ เร็ว เอช พี ฟื้นฟูนะครับ เพื่อที่จะเอาให้ ulti เร็วที่สุดนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเราต้องพยายามทำลายจุดอ่อนมอนให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ไม่งั้นมอนมันก็อ่ะอึดทำอะไรเราเราทำอะไรมันไม่ได้เยอะนะครับ หรือรอล้มแล้วเราค่อย ulti ประมาณนี้ครับผม คุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ผมใครคิดว่า Paradox เนี่ยผมควรจะแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ผมตัด noise ออกไปเยอะมากเลยนะ เพื่อที่จะให้เห็นตรง gameplay มากที่สุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่กดติดตามนะครับผม แล้วก็คนที่ donate มาให้กำลังใจนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนของครับสวัสดีครับ